สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำแกงเทโพหนางวัวนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบเลยครับ อย่างแรกนี่ก็เป็นหนางวัวนะครับ เป็นเนื้อวัวที่ผมทำเอาไว้ สักพักแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็เลื่อนลงไปดูคลิปข้างล่างได้เลย ผมมีอยู่นะครับ ก็จะไล่ไกลตรงนี้ว่าทำไว้สักพักแล้วนะครับ นี่ก็เป็นพริกแกงนะฮะเป็นพริกแกงกะทิแบบใต้นะครับ หัวกะทิครับ ตรงนี้จะมีลูกมะกรูดผมหั่นเป็นแว่นไว้2แว่นนะครับ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าใบมะกรูด ที่ขาดไม่ได้อย่างคือผักบุ้งนะครับ แล้วก็จะมี น้ำตาลปี๊บนะครับ เป็นน้ำตาลมะพร้าวไว้ตัดความเปรี้ยวของหนางนะครับ โดยปกติเนี่ยความเปรี้ยวของแกงเทโพจะเกิดจากการใช้มะขามเปียกนะแต่ผมวันนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ แต่จะใช้หนางให้เกิดความเปรี้ยวขึ้นมา แต่ถ้ามันไม่เปรี้ยวพอเนี่ยอาจจะต้องช่วยในตอนท้ายเดี๋ยวมาดูกันทีนะครับ แล้วก็ปรุงรสที่เหลือก็จะมีแค่น้ำปลาอีกอย่างนึงครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ แกงเทโพหนางวัวได้เลยครับ ก็มาเริ่มลงมือทำแล้วนะครับ นี่ผมใส่กะทิลงไปในหม้อแล้วก็จะตามด้วย พริกแกงเลยนะครับ เดี๋ยวจะคั่วพริกแกงกับกะทิให้สุกหอมเลยนะครับค่อยๆทำไปใช้ไฟ อ่อนกลางนะครับ ครับถึงตอนนี้น้ำกะทิเคี่ยวไปก็แห้งแล้วนะครับ ก็ต้องเติมไปอีก แล้วก็ เคี่ยวต่อไปอย่างนี้นะครับ ครับนี่ก็เคี่ยวจนกะทิแห้งไปอีกรอบนะฮะนี่จะใส่อีกครั้งเป็นครั้งที่3ก็จะได้แล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเคยเหมือนเดิมนะครับ ก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยให้น้ำกะทิแห้งเลยนะครับ ตอนนี้น้ำกะทิแล้วก็ แห้งไปรอบแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ตามด้วยนี่เลยครับ เอาเนื้อไปผัดก่อนนะครับ เนื้อหนังเรานะครับ เดี๋ยวผมจะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันทีนะครับ ครับถึงตอนนี้ผมก็ผัดจน หนังกับพริกแกงเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็จะตามด้วยน้ำกะทินะครับ สุดท้าย แล้วก็น้ำเปล่านะครับ แต่ถ้าใครมีหางกะทิก็ใส่หางกะทิได้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่มะกรูดที่หั่นนั่นไว้เลยนะครับเพราะว่าต้องการให้เขา มีกลิ่น ออกมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวพอน้ำเดือดเรามาปรุงรสอีกทีนะครับ ครับตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับตัวเนื้อไม่ต้องเคี่ยวนานนะครับเพราะว่าหนังเนี่ยเขาค่อนข้างนุ่มอยู่แล้วนี่ผมลองชิมน้ำดูแล้วนะครับบอกว่าน้ำแกงเนี่ย เปรี้ยวจากหนังนี่โอเคแล้วไม่ต้องเพิ่ม มะขามเปียกนะครับเผ็ดก็ได้แล้ว แต่ผมจะตัดเปรี้ยวนิดนึงด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็ ผมจะใส่ใบมะกรูดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เคี่ยวไปด้วยให้น้ำตาลเขาละลายแล้วก็ มาชิมรสทีว่าจะต้องเติมน้ำปลาเท่าไหร่นะครับ ครับตอนนี้ก็เหลือปรุงรสสุดท้ายด้วยน้ำปลานะครับที่ผมชิมแล้วก็ หวานเปรี้ยวเผ็ดได้นะครับแต่ขาดรสเค็มนะครับ ค่อยๆใส่นะครับแล้วก็ชิมไปเรื่อยนะครับ โอเคครับได้รสที่ต้องการนะครับ เปรี้ยวเผ็ดเค็มนะครับ แล้วก็ <coughs> ตามด้วยผักบุ้งเลยนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ผักบุ้งเขา สุกสักนิดนึงก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับแกงเทโพหนางวัวนี่ก็ ผักบุ้งนี่เดี๋ยวเขาอยู่ในน้ำแกงก็จะสุกไปเองครับตอนนี้ก็เริ่มสลดแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วชิมกันนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เมนู แกงเทโพหนางวัวนะครับชื่ออาจจะแปลกสักหน่อยนะเดี๋ยวมาชิมกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ มีทั้งมีเนื้อวัวนะครับเนื้อหนัง แล้วก็ผักบุ้งนะ ของคู่กันนะครับกับแกงเทโพ ส่วนน้ำแกงด้วยนะครับเพราะนั้น ไม่ถึงรสนะครับ โอเคครับก็ ผมบอกเลยว่า มันจะไม่เหมือนแกงเทโพที่ เคยกินมานะครับเพราะว่า ความเปรี้ยวเราเนี่ยเราได้จาก ตัวหนางวัวเขาจะมีความเปรี้ยวของเขาเป็น character นะครับ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยเวลาเคี้ยวไปอ่ะก็จะหอมแบบมีกลิ่นแบบเฉพาะของหนางเข้ากับเครื่องแกงเนี่ย ผมว่าแปลกดีแล้วก็ผมว่าอร่อยใช้ได้นะครับ น่าสนใจเลยนะครับ ก็ได้รสอย่างที่ผมบอกคือเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็มีเค็มมีหวานนิดๆครับผมใส่น้ำตาลไปตัดเปรี้ยวด้วย ก็ออกมาผมว่าโอเคเลยครับอร่อยดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปแกงเทโพหนางวัวไว้เท่านี้ก่อนนะผมได้จัดการเกลือต่อทั้งหมดนะครับวันนี้เป็น มื้อเที่ยงของผมพอดีนะครับจะได้ กินข้าวพอดีเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ